สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ จะปลายสัปดาห์อีกแล้วนะคะ เราก็เร่งเวลาเหลือเกินเนาะ แต่เวลามันผ่านไปเร็วจริงๆนะคะ เรามาดูว่าวันนี้เขามีอะไรอยากจะบอกคุณเนาะ ข้อความของเขาวันนี้ที่อยากจะส่งถึงคุณนะคะ เขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณเนาะ ไม่กล้าถามเขาตรงๆ หรือว่าเขาไม่อยากให้คุณถามเขาตรงๆนะคะ เราก็จะมาถามผ่านไพ่แบบนี้นะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงเนาะ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้าจะมาเจอ เออ เข้า เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ พูดผิดพูดถูกแต่เช้า ก็ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณ อย่าลืมกดติดตามนะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง ช่องนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตในทุกๆวัน เนาะ เป็นอะไร มาดูค่ะวันนี้เขามีอะไรจะบอกคุณเนาะ ล้วงเลย เขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่สวยมาก แต่ทำไมถึงต้องการเขาล่ะ อืม เขาเป็นคนที่ขี้หึงมากเลยนะ รักเขาได้ไหม อืม ขี้หึงด้วยนะ แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะคุยกับคุณ เขาว่างั้น รอหน่อยได้ไหมตอนเนี้ย เขายังไม่กล้า อืม ทำไมถึงไม่กล้า เขาบอกว่าเขาก็รู้สึกเหมือนคุณนั่นแหละนะ คุณรู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกอย่างนั้นแหละค่ะ นะคะ Listen to your heart ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะ อืม คุณเป็นเหมือนแสงสว่างของเขานะคะ แต่เขาขอเวลาหน่อย ขอพื้นที่หน่อยนะ เขาก็แค่อยากจะให้หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปจากเดิม อืม ขอเวลาหน่อยนะคะ มาดูอันนี้อีก เขาบอกว่าคุณเคยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะคะ เขาบูลลี่ตัวเขาเองที่ลืมคุณไม่ได้ I want you โอ้ยพี่เสกก็มา I want you I love you นะ รักเขาได้ไหม มีหลายอย่างเลยนะคะที่ทำให้เขาคิดถึงคุณ อืม แต่เขาซ่อนตัวตนของเขาไว้อยู่นะ เขาไม่แสดงตัวตนที่แท้จริงให้คุณได้รู้ เขาอยากที่จะถอนคำพูดหลายๆคำนะ คำพูดที่เขาเคยพูดกับคุณอาจจะเป็นคำพูดที่ไม่ดีเนาะ คุณรู้ไหมว่ามันยากแค่ไหนที่จะปล่อยให้คุณจากไปนะคะ เขายินดีนะคะที่จะเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณ โอ้ เขาว่าอย่างนี้ มาดูอันนี้อีก มาดูสำรับนี้อีก สำหรับหวานๆนะคะ มีอะไรจะบอกอีกคะ โอ้เขาบอกว่าเขารู้สึกว่า คุณน่ะ รู้จักคุณมาทั้งชีวิตแล้วนะคะแล้วก็ มันเป็นอะไรที่ลึกลับอะไม่สามารถที่จะอธิบายได้นะรู้สึกว่าคุ้นเคยกับคุณนะคะรู้จักคุณมานานแล้วประมาณนี้นะคะ อู me and you power couple นะคะ เราคือคู่กันนะ เธอกับฉันคือคู่กันนะคะ <coughs> ตั้งแต่เขาได้พบคุณนะ เขารู้สึกว่าเขาอะ มีพละกำลังเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะที่จะทำให้เขา ก้าวไปสู่เป้าหมายของเขาได้นะมันทำให้เขารู้สึกแบบ มีกำลังเยอะขึ้นน่ะ มีพลังเยอะขึ้นน่ะ อยากที่จะเพื่อที่จะแบบ พุชเขาไปถึงเป้าหมายไปถึงสิ่งที่เขา อยากทำให้มันสำเร็จนะ เขาบอกว่าตอนนี้เขาเหมือนกลายเป็นนักประพันธ์ไปซะแล้วนะคะเพราะว่าคุณ คุณเป็นคนที่ทำให้เขามองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็มาเติมเต็มในชีวิตของเขานะ นี่คือข้อความของเขาที่อยากจะบอกคุณในวันนี้นะคะก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆข้อความที่ตรงใจเนาะข้อความไหนไม่ตรงใจฟังแล้วไม่โอเคก็ไม่ต้องรับไปนะคะ อย่าลืมนะถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณในทุกๆวันนะคะเวลาอาจจะมีคลาดเคลื่อนไปบ้างนะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะเราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขากันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ